สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมนะบอยช่องแมซิ่งนะครับผม วันนี้ครับจะมาแจกรถนะครับ ของแฟตนะครับไอแฟตเคอรี่อ่ะส่งเคอรี่อ่ะใช่ป่าวะ ฮะ
อ่ะเออนั่นแหละ
ไอแฟตที่มาส่งของอะครับวันนี้ผมจะมาแจกรถนะครับคันนี้เป็นแฟตแต่งซิ่งนะครับผมเป็นสีเหลืองแฟตโอแฟตมันไม่สีแดงกว่าแล้วถูกปะล่ะ <laughs> แล้วข้างนี้ก็เขียน แฟตนะครับส่งถึงที่365วันทั่วไทยครับส่งฟรีเป็นคันนี้เป็นแฟตซิ่งนะครับ ท้ายกระบะก็จะประมาณนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับผมนี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวรถซิ่งเลยอะ ล้อก็เป็น T37 นะครับหน้าหลังนะครับผมกันชนหน้านะครับนี่เป็นตัวนี้เป็นรุ่นไหนวะตากล้อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะรุ่นไหนนะแต่รู้ว่ารุ่น
ไม่รู้อ่ะ
Isuzu แน่นอนนะ
อืม
<laughs> เบาะก็เป็นเบาะซิ่งนะคันนี้นะเบาะซิ่งนะครับผมมีบูท มีบูทนะครับตัวเดียวนะครับผมไม่มีอย่างอื่นไอ้ผมชอบว่ะรถซิ่งแบบมันไม่รกอ่ะมันดูแบบน่าขับดีอ่ะบางคันมันแบบเป็นรถซิ่งแบบโคตรรกอ่ะผมไม่ค่อยชอบอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปซิ่งกันที่ไหนดีวันนี้
ไหนก็ได้
เอ้ยไปคลองห้าดีกว่าสนามคลองห้าแก้บั๊กมาแล้วนะครับผมเอ้ย นี่แค่เข้าไม่ได้นี่หว่า ลืมไปต้องใช้คำสั่งวาร์ปเข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อวานใครมาได้มางานแข่งบังคับสนุกน่าดูเลยแล้วผมงานแข่งเมื่อวานนะครับโคตรสนุกผมบอกเลยนี่มันปิดอยู่แบบนี้นะครับสนามเดี๋ยวต้องใช้วิธีการเข้าไปเดี๋ยวต้องแก้สนามนะครับให้ทุกคนเข้าเล่นได้นะครับวันนี้นะครับเร็วๆนี้นะเดี๋ยวผมขอวาร์ปเข้าไปในสนามก่อนนะตอนนี้ไปเข้าในสนามก่อน มาตามมาเข้าในสนามครับ มาเพื่อนมา นี่ตอนนี้ก็เข้ามาในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วใครมาปิดอะไรสีเหลืองวะอ๋อ edit เดี๋ยวค่อยมาแก้ดีกว่า มันแก้ได้นะครับผมมา พร้อมยังจับเวลานะครับ กดปุ่มวางนี้เบิร์นเลยบุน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 ไป เป็นไงระบบไอ้นับถอยหลังก็ทำมาใหม่นะผมโอ้ดูดิสนามสวยมากทุกคน โคตรสวยอ่ะจริงๆมาสวยกว่านี้อีกนะผมลบ object ทิ้งไปบางส่วนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพามาดูสนามเต็มอีกรอบนะ อันนี้ผมแก้ไขไปแล้ว object มันรกเกินก่อนหน้านี้ แก้ไขไปเยอะแล้วนะเนี่ย มันที่จริงมันจะเหมือนจริงเลยนะทุกคนตรงเนี้ยจะเหมือนจริงเลยข้างๆแต่จะไม่สามารถยูเทิร์นได้นะแต่ตอนนี้ผมไปแก้มันเนี่ยเพื่อว่างงานแข่งเมื่อวานเนี่ย map นี้เป็น map งานแข่งนี่ใครหลายๆคนสงสัยว่ากดจับเวลาจุดกดตรงไหนใช่ไหม เนี่ยเห็นเส้นนี้ปะ นี่อันนี้ดีกว่าอันเนี้ยเส้นเนี้ยทุกคนสามารถกดจับได้หมดเลยนะเนี่ยธงแบบเนี้ยก็คือเส้นนี้กดจับได้ทุกคนเลยนะครับผมมาเริ่ม นี่ระบบจับเวลาแบบใหม่นะครับ คนรอบข้างเห็นมันเลยนะนี่เริ่มแล้วไปแล้วแรงด้วยเป็นไง แรงปะ แรงไหมบัส
ไม่รู้
เนี่ยมีจับเวลา3ส่วนนะครับมี100
เอ้า
เมตรนะครับแล้วก็402 เมตรนะครับผม วิ่งนี่ยังไม่ได้ทำลูกนะเดี๋ยวผมทำลูกได้ทำเครื่องให้ดู ผมไม่ได้เติมเครื่อง 3,000 อยู่ยังไม่มีตังค์เลยโอ้เงินหมดตากล้องเงินหน่อยดิ ผมจะไม่เสกเงินของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตากล้องของเงินหน่อย
ผมก็มี
อ้าวหลุด
ผมก็มี2,000เนี่ย
กำ
อ้าว
โอเคครับทุกคนมาต่อเลยครับเมื่อกี้ผมหลุดไปนะครับทุกคนสามารถ donate เงินในเกมให้ผมได้นะครับผมดูเงินผมดินี่ผมไปกดเงินในธนาคารผมมาเนี่ยผมหมดตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ทำระบบอาชีพด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานแบบและเรื่องของเวลนะครับทำไมหลายๆคนสงสัยใช่ไหมปอเวลไม่ได้เลยต้องฟาร์มเวลยังไงได้บ้างผมแนะนำนะครับให้ไปทำระบบส่งของนะครับส่งกล่องอ่ะมันจะได้เวลเร็วนะครับผม แนะนำนะครับผมแต่ถ้าไม่อยากอันนั้นก็ออนไลน์นะครับได้ชั่วโมงละ1 EXP นะครับผมถ้าเป็น VIP ก็ชั่วโมงละ5 EXP เลยนะครับผม โอเคครับ กดเริ่มจับเวลาแล้วรอพร้อม ไป โอ้ยยังไม่ได้ทำลูกจอด ทำเครื่องก่อน 2.5 1,000อีกกูหมดตังกูหมด
อืม
ต่อไม่ทำลูกก็
เฮ้บัส
ต่อให้ทำลูกก็โดนอยู่ดี
ว้าวไอ้บาสมึงจะบอกรถมึงแรงงั้นเหรอ มากดไว้พร้อมยัง
รอมาไปไปมามา
เดี๋ยวผมจะแก้ระบบจับเวลานะครับให้จับหลายๆคนได้เลยนะไอ้เหี้ยไม่รู้มันทำดักมาทำไมนะให้จับทีละคน แม่งก็สุดท้ายมันก็ลงเอยเหมือนกันอะทุกระบบอะ แก้ใหม่ดีกว่า ไปแล้ว
กูดูออกก่อนละ
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยนี่โปรป่ะวะ เครื่อง 3.0 เหรอ รถมันแรงยังวะ
อืมไม่รู้ เครื่องเดิมเปล่า
โดนอะไร โดนแรงอะไรโดนดินโดนกินอ่ะ
อ้าว แอดมินปอทำไมวิ่งอยู่47 วิวะนะ ไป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 ใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ดูฟังเสียงท่อผมนี่เยี่ยโคตรมันเร้าใจเดือ มา เอาใหม่เอาใหม่ กดไว้จับเวลาแล้ว มา3 2 1ไป
โดนกินแล้ว
แรงว่ะไอ้พวกเหี้ยนี่แรงว่ะไอ้สัตว์
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
โทษทีตากล้องรถผม 2.5
ผม 2.5
โอ้ตากล้องโอ้กินกันไม่ได้จริงๆว่ะเอาใหม่มาเอาใหม่มา
อะไรเหรอ อืม
เอาใหม่มาเอาใหม่มา เล่บ้านี่เขามาเล่นมอไซค์อะไรตอนนี้วะ มา 3นับ ไปแล
ดูเอาก่อนเลย้อะ
เฮ้ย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 
ว ไปแล้วเจอกันครับ ขอตัวก่อนนะครับ
อืม
สวย
เอาก่อนดู
มาดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาดิ ช่วยตีนะครับเลือกพี่มาแรงกว่าอีกแล้วน้อง มามามา แฟดซิ่งน้องรู้จักเปล่าแฟดซิ่งอ่ะ ไปแล้ว
จู
เลยบาสแม่งแรงว่ะไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหวอ่ะ มาดิ บาสเหมือนแรงไอ้เหี้ย รีบนี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูไม่ได้ตั้งใจใครได้ที่หนึ่งวะไอ้บาสเหรอ
เออ
เอามาเอาใหม่กลัวจริงแล้วรอบนี้3
วาววาวเปิด
2 1โอ้ดูดิออกตั้งแต่2ไอ้เหี้ยคนที่โกง
เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่ง
<chuckles> หนึ่งแล้วเมื่อกี้
หนูออกตั้งแต่2อ่ะ
เอาอีกหนึ่งกันหมด
โอ้ หนึ่งแล้วบัสนะเมื่อกี้
หนึ่งแล้วเหรอ หนึ่งเออ
ออกตั้งแต่ 2ไอ้บาสอะออกตั้งแต่2อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
มาดิมาดิ
วาวเปิด วาวเปิด
มาดิ
อย่านี่ดิ
คนดูนะรอบนี้ผมรับประกันผมที่หนึ่งแน่นอน โอ้ดูดิไอ้เหี้ยบาสรถทิ้งไปเลยอะ
ออกหนึ่ง ออกหนึ่งออกหนึ่ง
มึงออกโกโก้ดิ ตากล้องดูตูดผมมาครับดูตูดผมมาดูตูดผมมาดูตูดผมมาผมดันควันดำผมปล่อยนี่
มาดิเอาออกโกโก้มา
อืม
มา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 ออกโกโก้นะออกโกโก้นะไอ้บาสนะ3 ready 3 2 1 go มาดิ มาดิไอ้เหี้ยกระจอกมึงอะกระจอก
จอกก็จอก
เออ
ไอ้เหี้ยบัสรถเหมือนแรงไอ้สัตว์ นี่เป็นไงฝรั่ง
ไปดูไปดู
อย่ามาห้าวไอ้น้องกระจอกมึงอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าสนุกพอแล้วนะครับ ผมกับน้องบาสแล้วก็ตากล้องต้องผมต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนผมอีกครั้งครับ